สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า ซีรีส์น่าดูของ IU จริงๆมันมีมากกว่า ห้า เรื่องแต่ผมคัดมาแค่ ห้า เรื่องที่คิดว่าสนุกที่สุดก่อนจะไปรับชมวิดีโอเพื่อนๆคนไหนยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ หนึ่ง My Mister โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของ อี จี อัน อี จี อัน ลูกจ้างชั่วคราวของบริษัทแห่งหนึ่งที่ต้องหาเงินใช้หนี้กับเจ้าหนี้สุดโหดและต้องเลี้ยงดูคุณยายที่ป่วยและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เธออยู่ท่ามกลางการชิงดีชิงเด่นของคนในออฟฟิศเธอถูกจ้างให้ไปขโมยข้อมูลของพาร์คดงฮุนซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกที่เธอทำงานอยู่ สอง Moon Lovers Scarlet Heart Ryeo หรือในชื่อไทยข้ามมิติลิขิตสวรรค์โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของโกฮาจินหญิงสาวที่เจอเรื่องร้ายๆมาโดยตลอดเธอไปนั่งดื่มเหล้าและบังเอิญเจอเด็กตกน้ำเธอจึงกระโดดลงไปช่วยแต่เธอดันไปโผล่ในอดีตท่ามกลางองค์ชายหลายพระองค์ในสมัยโคลยอเธอจึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตในสมัยโคลยอ สาม Pretty Man โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของสาวน้อยคิมโบทองที่หลงรักทอกโกโมเทมาหลายปีแต่เขาไม่เคยสนใจเธอเลยเพราะฝ่ายชายเป็นหนุ่มป๊อปและมีผู้หญิงเข้าหามาโดยตลอดแถมเขายังมองเธอเป็นลูกไล่อีกเขายังออกเดทกับผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอีกหลายๆคนแต่เธอก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยนใจ สี่ โปรดิวเซอร์หรือในชื่อไทยโปรดิวเซอร์หน้าใสหัวใจกุ๊กกิ๊กโดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของซินดี้เปอร์สตาร์สาวที่แสนเย็นชาและเย่อหยิ่งจนเธอได้รู้จักกับแพ็กซึงชานโปรดิวเซอร์หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานจึงทำให้เธอสนใจในตัวของเขาทั้งที่ไม่เคยสนใจใครมาก่อนและทั้งคู่ยังได้ร่วมงานกันอีกหลายรายการ ห้า Hotel Del Luna โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของจางมันวอนที่เคยทำความผิดจนต้องถูกสาปให้คอยดูแลโรงแรมมาหลายร้อยปีและลูกค้าส่วนใหญ่ของโรงแรมนี้จะเป็นผีและวิญญาณและที่โรงแรมแห่งนี้เองเธอได้พบกับกูชานยองที่เพิ่งเข้ามาเป็นผู้จัดการโรงแรมคนใหม่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ ห้า ซีรีส์น่าดูของ IU ถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ